สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ6 โมงเอ้ย6:10นะครับ
เอาแล้วเอาอีกแล้วโอ้
พักแน่พอพักแน่
เออ
แต่เหี่ยวแตกก็ไม่แห้งหรอกไม่แรงเดียว
บอกเจ้าของนะ
<laughs> มันไปเปลี่ยนส่งมาแล้วดิ
อย่าว่า
มันไปเปลี่ยนส่งมาแล้วดิ
หัวแม่ข่อยหัวข่อยกันก็อยู่
<laughs> ก็เห็นบาปมัน
จักโมงนี่ทุ่มหนึ่งบ่ ทุ่มหนึ่งบ่เร็วๆเด้
เออตุ่มหนึ่งตี
ไปขายดอกไม้ใส่สูทร้องเพลงบ่
เส้นสุดร้องเพลงไปแม่จะไม่ได้ไปน้ำเขาตีเส้นสุดร้องเพลง
ขายดอกไม้
พอ
ว้า
ส่วนเดียวเขาก็ส่วนเดียวไปพอดีแหละบอกกึกเดียวเท่านั้นละเห็นไหมส่วนเดียวบอกกึกเดียวเท่านั้นละ
อันนี้อันบอกเขาซื้อลังใหม่เด้อนี่เด้อ ลังยี่ห้อหยังคือดีแต่ว่าแตกบ่หยังนี่
เอาอะไรที่เจ็บมันหยาบ
โอ้
ไม่ลูกสาวว่าอะไรไป
ใส่
นี่อยู่หลังรถผมนะ
มาแล้วติ <coughs> มาเร็วแท้ แม่ติงเด้ มามามา มามา โอ้ โอ้ แม่
พี่การ
พิการหรือพิการ ปาด โหดโท เป็นหยังน่ะ เอาเป็นหยัง ปาดพี่น้องครับ เรียกรถโรงพยาบาลหาเสียนนท์ด่วนครับ ตอนนี้เสียนนท์ตก เออ ไปคืนน้ำแดง เอาออกแน่เอาออกแน่เอาออกแน่ เอาออกแน่เอาออกแน่เอาออกแน่นี่
เอาเสียนนท์ไม่อยู่ สวัสดีสวัสดี นนท์ก็ปีเลยอ่ะพ่อกานต์ชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ปาดพี่น้องครับ เอ๊ะ
ฝากพี่น้องมืออื่นแล้วครับ
อ่ะ
พ่อโตพ่อส
อันนี้เอาอยู่ไว้เอาไว้
ฝากพี่น้องครับมืออื่น3 โมงเช้าครับ
แมนถล่มไลค์ถล่มแชร์เลยครับมื้อนี้
สร้างผสมน้องฮัก
สร้างผสมน้องฮักครับ
มืออื่น featuring กับพี่จินตลาพูนลาภครับ
ป๊าดพี่น้องครับ
พี่น้องอย่าลืมนะครับมือนี้ครับ ปิดเข้ามาแล้ว23 24 25
25 100เอ้ย
321 บาท
321 บาท
ครับ หรือรายวันก็119 บาทผู้ใดมีสิทธิ์เริ่มเชิญกัน129 บาท ที่เดิมเมืองไทยเดิมครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้เราให้ ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าสิม่วนหลาย นะครับ เอ้าพ่อเอกตัวนี้ แหม เว้าได้เด้อ เอกน้องคู่ เอกน้องคู่ เว้าได้เด้อ มาขึ้นมาพี่มา
สอนพี่น้องครับ
เนาะกำลังใจครับพี่น้อง
มีให้
พู้นน่ะ
อีหลาน้อยนะครับ
เอ้าเสียนนท์คือลงแล้ว จับมือหน่อยครับจับมือหน่อยนะครับขอบคุณนะครับจับมือได้นะครับจับมือได้ครับ จับมือได้ครับ เอ๊
น้ำจิตน้ำใจพี่น้องครับ
จะไปเบิ่ง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งซอยกัน
พ่อเอกกระโดดลุ่มครับพี่น้องพ่อเอกกระโดดลุ่ม ลุ่มเด้อ
เพื่อภาพที่สวยงาม
บอกตีลังกาลงเด้อ
เพื่อภาพที่สวยงาม
บนนวดให้เด้อ
โอ้ขอบคุณพี่แหววครับครับที่ลูกมาให้ยังเป็นตาฮักเลยวันนี้
อิหยังล่ะ โอ้
ขอบคุณคร
สวยงามัมากเลย
บ เราไปกินเต้นพ่อกันใช้
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ววะ
ได้แล้วไม่ลบ
พี่แหววน่ารักมากนะครับโอ้ยข่อยไปไว้ข่อยก็อยากขึ้นไปไว้ในคอนโดนั่นแล้วเนี่ย
ของข่อยคือบ่มีวะ
ขอบคุณหลายๆครับ
เอา ของท่านอดลคือบ่มี
เออ
ของท่านอดลบ่มีเจ้าดีลำเอียง
โห เจียวนาเด้อ
นั่งกันนั่งสาดน้ำกันว่าเฮ็ดให้ผมอีก
เจียวนาเด้อ
หันหน้าให้ข่อยแน่เด้อข่อยอยากถ่ายน้ำเจ้าแม่ข่อยก็เบิ่งว่าซั่น
มามามา
อ้วนเข้ามาลูก
อันนี้ร่างกูเลยนี่เดี๋ยวผมมาล้างให้นะครับเด้อแป๊บนึง ผมขอตั้งร่าง
ไหนอ้วนมาเข้ามาอ้วนมาเข้ามาถ่ายกับอ้วนสองคนถ่ายกับอ้วนสองคน
เอ้า
ถ่ายเอา
สูงมาสูงเอา
จ้องเจ้านี่แหม่
โอ้
เอาอ้วนมาอ้วน
แม่ผมสูงกว่าหมู่บ้าน
โอเค
จะแม่นเบิ่งว่าซั่นคลิปเจ้านี่ก็ได้
อย่าตามกล้องผมด้วย
แม่นบ่เบิ่งซุมื้อบ่
เบิ่งคักเบิ่งแน่อีหลี
เจ้าคนจังหวัดใด
อุดรจ้า
อำเภอใด
อำเภอบ้านดุงคำชะโนดจ้า
อ๋อบ้านดุงคำชะโนดเกาะสวรรค์
จ้า
เอาเฮงๆปังๆม่วนๆ
จ้าเฮงๆสู้ๆ
จ้าไปเบิ่งเจ้าของทางนี้งามบ่นี่
โอ้ ก็งามแล้วเนาะ
ทาแดงดาก
เนี่ยผมไปด้วย
เอา เจะนอนแล้วล่ะเฮ้ย เจะนอนใจเย็นเจะนอน
คลิปเดียวเมื่อวานนี่ไม่ได้เห็นแค่คลิปเดียวเลย
เจ้าไปไสเจ้ากลับบ้าน
ไปขี่รถ
เก็บเงิน
ไปวัดโจรพาไปธุระ
อ๋อ
น้ำ
เฮ็ดไปไหว้ศาลอยู่นู่นนี่นั่น
แมนแล้วก็มาฮอด
เอา
แจ้งพอดี
ไปมาฮอดนี่ตี 5
ครับ ที่ไปท้ายผู้สาวอยู่ห้วยขวางไอ้เบิ่งก็มีแต่เพลง
สวัสดีครับ
ตื้มตื้มตั้มอยู่
เห็นปะ ว่าเราไปลูกสาวคนเที่ยงถ่ายรูปว่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบังสิเฮ้ย เฮ้ยอย่าบังสิ บัง
โดนเดี๋ยวคุณก็โดนหรอก
เออ นี่บังช่องพลังเงียบได้ไงอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ
ยืนหนึ่งขอโทษครับยืนหนึ่งขอโทษครับ
ยืนหนึ่งยืนสองก็ไม่เกี่ยวเหรอ <laughs> น้องครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ โอ้ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ